สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมหมงโมเลซุงและน้องอาร์ตของเราอีกครั้งนะครับผม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนวพลสมศรีชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับผม
กับรายการคำคม วัยรุ่น สองพันยี่สิบ นะครับ แป๊บนึงนะครับขอปรับกล้องหน่อยหลุดหลุดเฟรม อ่า เมื่อคราวที่แล้วคลิปเท่าไหร่นะ อี พี ที่เท่าไหร่ที่สิบ
สิบแล้วครับ
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเราจะไม่คุยกับ กันเรื่องคำคมอีกแล้วครับเพราะว่าเกรงว่าท่านท่านผู้ชมจะเบื่อกันเนาะแต่วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
คำถามครับ
เล่นคำถามคำตอบกันนะครับ
ครับผม
ว่าแล้วก็เลยก็ลอง รับชมดูนะครับว่าพวกเราจะเล่นกันยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยว ให้พี่หมงถามกันเนาะ
ครับผม
ถามว่า ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปายุทธจันทร์โอชา
พบนาเขา
ความกลับมากลับมาใหม่
ว่าไปฉะนั้นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนไหมเนี่ย ตัวใครตัวมันนะครับผม อ่ะถามมาใหม่
ว่าหาย
ว่าหายให้ล้อมคอก
ไม่ใช่ครับ
อะไร
แจ้งอบต
จริงอบต ทำไมอะอบตทำไมอะ
<laughs>
อบตอบตจับบัวเราไปเลย อ่าคราวนี้ตานี่มั่งนะครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
เปิด Wi-Fi ให้ผมเล่นมั่ง
เย่ใช่ถูกต้อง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 
<laughs>
สมัยนี้ต้อง ปั้นวัวปั้นควายไม่มีใครเล่นแล้วนะครับต้องเล่นในไฟ
แดดร้อนอย่านอนใกล้ ขวยมดแดง
ไม่ใช่ แดดร้อนอะไร
ก็แดดมันร้อนนะครับ แดดร้อนร้อนอย่านอนใกล้ ขวยมดแดง
อะไรวะ
หวยมดง่าม
มดงาม
<laughs> ผ่านผ่านข้อนี้ไม่จับเลย
งาม <laughs>
มั่วละ จระเข้โดนตัดหางจะเป็นยังไง
เป็นแผลครับผม
<laughs> นึกว่าเป็นจระเข้หางกุดเป็นไอ้ด้วนเงี้ย มาตาน้องอาถาม
หมู จะ ห้ามห้ามทำอะไร
หมูจะหามห้ามทำอะไร
ครับ
หมูจะหาม อย่าเอาคานมาสอดใช่ปะ
<laughs> อย่ามองลอดใต้ขาหมูเพราะมันดูไม่งาม
<laughs> พังเพยอะไรเนี่ย พังเพยพังผืดอะไรเนี่ย เอาไม่เอาไม่มาข้อต่อไปครับ น้ำมาปลากินมด
น้ำลดเฮ้ย เอาใหม่ดิครับ
น้ำมาปลากินมด
น้ำลดว้าอดอาบน้ำ
น้ำลดก็ได้ซดต้มปลาสิ เอ
<laughs>
อ อ่ะน้องอาร์ตตัดน้องอาร์ตละ
เห็นช้างขี้ทำไง
ทำไงเห็นช้างขี้ทำไงเอาปืนไปจี้ช้างเหรอ
<laughs>
น้าไปน้า
เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
เออ และคำตอบจริงๆ
ช้าง
อ่าพี่ต้นแยกกูนะ
คืออะไร เห็นช้างขี้
เห็นช้าง ให้รีบตักเดี๋ยวมันสกปรก
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
<laughs>
ต่อไปนะครับ <coughs> เรือล่มในหนอง
ทองจะไปไหน
ไม่ใช่ อย่ามองขอนไม้
ทำไมอะครับ
เพราะมันเหมือนจระเข้ <laughs> เราจะกลัว
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ที่ไหน มันจะไปอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ มันยุ่งเกี่ยวอะไรกับมัน <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ลองมาชิมลางจัดรายการแนวใหม่ของเราดูนะครับ แล้วถ้ามีความคิดเห็นเป็นประการใดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมว่าอยากให้พวกเราทำอะไรกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ